ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ผมบอกเลยว่ารายการนี้มีแต่ความรู้ความเข้าใจนะครับ ให้คุณรู้ทั้งศาสตร์และของพระเครื่องนะครับเอาละวันนี้นะครับผมจะแนะนำพระหายากและถือว่าเป็นสุดยอดของพระเครื่อง สายพระหล่อแห่งวงการนะครับ ผมว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับหรือความเป็นตำนานเนี่ยลองลองจากพระกิ่งเปวเรศเลยด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ผมจะเอาพระชัยนะครับเขาเรียกว่าพระชัยวัฒน์นิรันตรายหูคนนะครับพระชัยวัฒน์นิรันตรายหูคนมาให้เพื่อนๆได้ดูทำไมถึงเรียกว่าหูคนทำไมถึงเรียกว่าพระชัยวัฒน์นิรันตรายทำไมถึงเรียกว่ารัชกาลเขาเรียกได้หลายแบบนะเรียกรัชกาลหูคนรัชกาลนิรันตรายหูคนชัยวัฒน์นิรันตรายหูคนเรียกได้หลายแบบนะครับพร้อมแล้วไปดูกันครับพร้อมไป <coughs> เอาละครับ เอาละครับพระที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขนาดนี้นะครับนี่คือ ผมจะใช้คำว่าพระชัยวัฒน์รัชกาลนิรันตรายแล้วกันนะครับ พระแบบนี้นะครับผมต้องบอกว่าตามประวัติความเป็นมานะครับ ตามประวัติที่ได้รับการบอกเล่าเขาบอกว่าพระชุดนี้เนี่ยนะครับสร้างในสมัย สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับโดยสร้างโดยนะครับสร้างโดยสร้างโดยรัชกาลที่ห้านะครับเขาว่าสร้างโดยรัชกาลที่ห้าสร้างให้เฉพาะนะครับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับหรือว่าลูกหลานใช้ทัศัพท์สามัญเขาเรียกว่าลูกหลานนะครับของท่านนะครับ พระทุกองค์นะครับจะมีพระนามอ่าไม่ใช่พระนาม อ่ามีเบอร์นะครับเบอร์เนี้ยนะครับเขา ต้องบอกเลยว่าเบอร์เนี้ยนะครับเบอร์สิบสองนะครับ แต่เบอร์ทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการใส่นะครับการลักษณะพระองค์พระนะครับเขาต้องการใส่เลขแค่สองตัวเพราะฉะนั้นพระองค์นี้สร้างพระรุ่นนี้ สร้างไม่เกินหนึ่งร้อยองค์แน่นอนนะครับเพราะผมไม่เคยเห็นเลขสามตัวนะครับเล่นพระมานะครับในวงการผ่านมาเนี่ยพระแบบนี้ผมเจอมาน่าจะประมาณสัก ไม่น่าจะต่ำกว่า สี่องค์ที่เคยเห็นนะครับจากจากองค์จริงด้วยจากในหนังสือด้วยนะประมาณสี่องค์ สี่ถึงห้าองค์นะครับพระแบบนี้นะครับเทนะครับมีแม่พิมพ์แน่นอน คือแม่มีแม่พิมพ์นะครับมีแม่พิมพ์มีแม่เขาเรียกว่าแม่พิมพ์พื้นฐานมีแม่พิมพ์นะครับเสร็จแล้วนะครับพอหล่อออกมาได้แล้วมานั่งแต่งทีละองค์ นะครับมาแต่งทีละองค์นะครับมาแต่งทีละองค์นะครับองค์ก็จะประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ ความความสูงเนี่ยนะประมาณนิ้วนิดๆนะครับ หน้าตักก็จะประมาณเกือบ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 สัก อ่าประมาณสัก สองเซนนะครับได้ไหมสองเซนประมาณสองเซนหน้าตักเนี่ยประมาณสองเซนนะครับอ่ามีลักษณะนะครับมีลักษณะนะครับอ่า พุทธลักษณะก็คืออยู่บนบัวเขาเรียกว่า นั่งบนบัวแบบพระนิรันตรายนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเทด้วยเงินนะครับเนื้อเงินเท่านั้นนะพิมพ์นี้จะเป็นเนื้อเงินแต่ถ้าพิมพ์อื่นจะเป็นเนื้อสำริดมีผมเคยเห็นเนื้อทองแดงมีผมเคยเห็นเนื้อทองคำมีผมเคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมว่า น่าจะมีไม่เกินหนึ่งร้อยองค์แล้วก็ลักษณะของพระพุทธลักษณะของพระรุ่นนี้เนี่ยที่โดดเด่นเลยคือนะครับมีหน้าตานะครับมีหน้าตาคล้ายๆพระพักตร์นะครับพระพักตร์เนี่ยนะครับคล้ายมนุษย์ที่สุดนะครับแล้วก็หู เป็นหูเหมือนคนปกติพระนี่จะเป็นหูยาวแต่นะครับการเทแบบนี้เขาต้องเทต้องการเทให้เป็นลักษณะของหูคนเขาเลยเรียกว่าพระชัยรัชกาลพระชัยวัฒน์นิรันตรายรัชกาลหูคนนะครับเนื้อเงินเม็ดพระศกพวกนี้ใช้ตอกทีละเม็ดนะครับหน้าตาใช้แต่งมือทีละองค์นะครับแต่งมือทีละองค์ใบหน้ามีความคล้ายกันหมดนะครับแต่แต่ละหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละหน้าจะไม่เหมือนกัน number นะครับใต้ฐานเลขใต้ฐานเนี่ยก็เป็น number ผมว่าน่าจะ พระราชทาน องค์ไหนก็คงจะมี number ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเรื่องอันนี้นะแต่คำบอกเล่าของเซียนโบราณบอกว่าพระรุ่นนี้เทพิธี ในวัดพระแก้วเท่านั้นนะครับพระบรมมหาราชวังเทในวัดพระแก้วเท่านั้นเหมือนคล้ายๆสวนเต่าคล้ายๆพระกิ่งสวนเต่าที่ผมเคยเอามาไลฟ์นะครับผมถึงบอกว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ น้อยคนนักที่จะได้ครอบครองนะครับแล้วก็มีไม่มากและหายากจริงๆนะครับมูลค่าเนี่ยผมบอกเลยว่าประเมินราคาไม่ได้นะ คือไม่สามารถประเมินราคาได้เพราะคนที่มีเขาก็หวงนะกว่าผมจะได้องค์นี้มาเนี่ยโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะผมบอกให้เจ้าของหวงมากนะครับผมต้องบอกโหอ่าแจกให้ผมเธอผมอยากได้ผมผมต้องการเอาไว้ศึกษาต้องโอ้หวงมากนะครับไปทำตลับมาเจ้าของเนี่ยไปทำตลับมาใบหนึ่งนะครับเกือบแสนนะเพื่อจะใส่พระองค์นี้นะครับไปทำตลับมาเกือบแสนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับพระแบบนี้มีของปลอมเยอะนะครับเราต้องดูลักษณะนะครับดูช่วงลำตัวนะครับการเขาเรียกว่าลายลายช่างนะครับลายแต่งนะครับอ่าเม็ดบัวเนี่ยใช้ตะกาวดึงนะครับอ่าแต่งบัวทีละเม็ดนะครับอ่าเม็ดบัวทีละเม็ดกลีบบัวทีละกลีบค่อยๆแต่งทั้งองค์นะครับ นะครับสังกตินะครับริ้วจีวรนะครับองค์พระนะครับแต่งนะครับค่อยๆเกลาจนสมบูรณ์นะครับพระศกตอกนะครับตาตอกปากตอกจมูกตอกแต่งทีละทีละขั้นตอนนะครับอ่า แต่งทีละทีละโอ้โหกว่าจะได้องค์หนึ่งเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นพระแบบนี้ก็เลยต้องบอกว่ามีน้อยมากลักษณะการดูของปลอมเยอะนะครับของปลอมก็ใช้การถอดพิมพ์จากพวกนี้นะครับองค์ก็จะเล็กไม่ล่ำผอมนะครับเหี่ยวนะครับตามซอกพวกนี้ต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับเทดินไทยอยู่แล้วนะครับตามซอกยังเห็นรอยดินไทยการเทอยู่เลยนะครับ ดินขี้เบ้ายังมีอยู่นะครับก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับดูตัวเลขแกะดีๆนะครับตัวเลขแกะนี่นะครับมีแค่หลักนี้นะครับมีเลขหลักสองตัวเท่านั้นไม่มีเกินกว่านี้นะครับอันนี้คือพระชัยรัชกาลนะครับพระชัย พระชัยวัฒน์ นิรันตรายรัชกาลหูคนนะครับอันนี้ชื่อเต็มๆของท่านนะครับโอเคนะครับความรู้เรื่องราวก็ไว้สักเท่านี้นะครับผมบอกเลยหายากจริงนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆให้ดูนะครับโอเค นะครับก็โอเคครับ ก็เอาเรื่องราวความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับพระหายากพระบางอย่างต้องบอกว่าประเมินราคาไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วท่านจะหาเช่าได้นะพระบางอย่างมันหายากจริงๆนะครับวันนี้ก็ทิ้งเรื่องราวไว้สักเท่านี้ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับใน YouTube ใน Facebook ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ผมทิ้งเรื่องราวไว้สักเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปสวยๆให้ดูไปคอปไปก๊อปรูปหน้าเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสวยๆโชว์ให้ดูนะครับต้องบอกว่าเป็นพระหายากจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเอามาให้ดูบ่อยๆนะครับนานๆจะเอามาได้ให้ดูสักได้สักองค์หนึ่งนะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนครับทิ้งเรื่องราวความรู้ไว้สักเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย ทีอ m มูเลตสตูดิโอและบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
เอาละครับเพื่อนๆครับไม่ต้องคิดมากแล้วครับ ใครที่ยังไม่จองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่มสอง ต้องจองแล้วครับผมบอกเลยว่าถ้าหมดแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท นะครับ สองพันห้าร้อย บาท กับความรู้ พระเครื่องกว่า สี่ร้อย องค์ภาพชัดๆมุมชัดๆมุมจัดแจ้งแล้วชี้จุดจ่ายตังค์ชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชัดเจน เอาว่าซื้อเล่มนี้แล้วเป็นเลยข้อแตกต่างเล่มหนึ่งกับสองนะ เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ย เวลาเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปภาพพระนะครับรูปภาพพระ และก็ คิว อาร์ code ที่จะสแกนไปที่ YouTube แต่เล่มสองคุณรู้ไหมครับ มีรูปภาพพระแล้วนะครับมีรูปภาพพระเสร็จแล้วเนี่ยสแกนปั๊บเนี่ยไปดูพระองค์นั้นๆเลยใน YouTube นะครับและชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้ท่านเป็นทันทีนะครับเล่มสองนะครับต้องบอกว่า เจาะลึกชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์ทุกอนู
เป็นเลยแน่นอน ดีกว่าลงคอร์สเรียนด้วยซ้ำ ซื้อเถอะครับ ถ้าท่านไม่ซื้อตอนนี้ ผมบอกเลยว่าท่านจะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง และท่านจะบอกว่ารู้งี้จองสักร้อยเล่ม อย่าใช้คำนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด